ก็ขอสวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูฝนในชั่วโมงเรียนของภาคบ่ายนะคะ ในวันนี้เนาะโอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะคุณครูขออนุญาต share screen นะคะ เดี๋ยวคนไหนที่เข้ามาทีหลังเดี๋ยวให้เพื่อนตามมาทีหลังแล้วกันนะลูกนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคเด็กๆเจอสไลด์ที่คุณครูแชร์ไหมคะลูก
เจอค่ะเจอค่ะ
เจออยู่เนาะ โอเค เจอสไลด์อยู่นะคะ โอเคค่ะ ถ้าไม่เจอยังไงก็สามารถแจ้งคุณครูได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เพิ่งสอนนะคะ ในส่วนของระดับชั้นป .4 เหมือนกันนะ onsite นะคะ ทีนี้เราก็มาภาคออนไลน์กันนะคะ โอเคค่ะนักเรียน วันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของคำประสมนะเด็กๆจ๋าเด็กๆตีความหมายของคำว่าคำประสมให้คุณครูฟังหน่อยคำว่าประสมแปลว่าอะไรลูกคำว่าประสมแปลว่าอะไรเอ่ยใครทราบบ้าง
รวมกันครับ
ประสมแปลว่าเอามารวมกัน ประสมแปลว่าการนำเอามารวมกันใช่ไหมคะลักษณะของคำประสมนะคะจะเป็นลักษณะของการนำคำมารวมกันเด็กๆทราบไหมว่าคำที่เอามารวมกันเป็นลักษณะของคำอะไรบ้างลูก ในชีวิตประจำวันของเรา คำอะไรบ้างคะที่เราจะเอามารวมกันพอจะทราบไหมเอ่ย เราเรียนคำอะไรมาบ้างสมัยที่เราอยู่ป .3 คำอะไรบ้างคะที่นักเรียนเคยเจอ คำอะไรลูก คำอะไรคำอะไรนะที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ คำอะไรนะที่ใช้นะแสดงลักษณะของอากัปกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นคำอะไรนะที่ใช้บอกลักษณะนะคะของอะไรคะลักษณะของคำชนิดต่างๆเป็นการประสมคำเพื่อให้เกิดคำเป็นลักษณะของคำที่มีความหมายใหม่ ทราบไหมคำต่างๆเหล่านี้ซึ่งเราเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาป.ต้นเนาะก็คือป.1 ถึงป.3 นะคะคำที่เราใช้เรียกชื่อสิ่งต่างๆส่วนใหญ่เราก็จะคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือคำอะไรคะคำ
คำสรรพนามเอ้ยคำนามค่ะ
นามเพื่อนบอกว่าคำนามคำสรรพนามเก่งมากค่ะหนึ่งในนั้นก็คือคำนามและคำสรรพนามนั่นเองนะคะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของคำประสมนะคะนักเรียนคำประสมคืออะไรเดี๋ยวเราจะไปดูความหมายกันเลยนะคะ อันนี้ต้องมีความรู้แบบต่อยอดด้วยนะความรู้เดิมด้วยนะคะจึงจะสามารถแบบ เข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของคำเพิ่มเติมได้โอเคเราไปดูในส่วนของคำประสมกันนะคะคำประสมคืออะไรนะคะคำว่าประสมแปลว่ารวมกันใช่ไหมคะลูกคำประสมก็คือเกิดจากการนำคำชนิดต่างๆในภาษาไทยนะลูกนะเอามารวมกันครูตกวอแหวน ขออภัยนะคะรวมกันเดี๋ยวแก้ให้นะลูกนะเกิดจากลักษณะของการนำคำชนิดต่างๆของภาษาไทยนะคะเอามารวมกันนะให้เป็นลักษณะของคำใหม่นะคะเราเรียกว่าลักษณะของคำประสมนะคะทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างลักษณะของการสร้างคำประสมกันบ้างนะคะว่า ลักษณะของคำในภาษาไทยของเรานะคะ เกิดจากลักษณะของการนำคำชนิดต่างๆนะคะ เอามาสร้างเอามารวมกันเด็กๆทราบไหมคะว่าคำในภาษาไทยที่เด็กๆเคยเรียนมามีคำอะไรบ้าง เด็กๆลองบอกคุณครูสิเมื่อสักครู่นี้ปริยพัฒน์ได้บอกคุณครูว่ามีคำนามค่ะคุณครู มีคำสรรพนาม เด็กๆคะมีคำอะไรอีกนอกจากคำนามกับคำสรรพนามใครทราบบ้าง มีคำอะไรอีกลูก
คำกริยาครับ
คำกริยาเก่งมากมหาเทพคำกริยาคำอะไรอีกลูก
คำวิเศษค่ะ
คำวิเศษเก่งมากค่ะ5แล้วอะไรอีกคะ คำวิเศษคำอะไรอีกคะ คำอะไรที่ใช้คำนำหน้าคำนามคำสรรพนามและคำชนิดอื่น คำอะไรคะ ข้าวปุ้นคำอะไรคะอะไรข้าวปุ้นหนึ่งมีคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษเพื่อนตอบมาแล้วได้4แล้วค่ะอีก4อย่างคำอะไรอีกคะลูก คำอะไรคะที่วางไว้ด้านหน้า บุพพะ บุพพะ บุพพะอะไรคะคำบุพบทคำอะไรที่ใช้เชื่อมคำคะลูกคำสองพยางค์คำอะไรคะ คำสันธานและ7สุดท้ายค่ะคือคำอะไรลูก คะคำอะไรที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเรียกว่าคำอุทานนั่นเองนะคะชนิดของคำทั้ง7นั้นนะคะเราสามารถเอามาสร้างเป็นลักษณะของคำผสมแต่ที่นิยมส่วนใหญ่นะลูกนะก็จะเป็นลักษณะของการสร้างคำนามนะคะคำกริยานะคะคำวิเศษคำบุพบทพวกนี้ค่ะเนาะเอามาสร้างเป็นลักษณะของคำผสมลักษณะของการสร้างคำผสมก็คือจะก่อให้เกิดเป็นคำใหม่แล้วก็มีความหมายใหม่ด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างการสร้างคำกันนะ ประเภทที่1นะคะก็คือการสร้างคำนามบวกกับคำนามนะลูกนะคำนามคืออะไรใครทราบบ้างเอ่ยคำนามหมายถึงอะไรลูก ใครจะตอบคุณครูได้บ้างคำนามคืออะไร
คนสัตว์และสิ่งของค่ะ
เก่งมากเลยนะคะปริยพัฒน์เยี่ยมมากค่ะลูกคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของไหนลองยกตัวอย่างคำนามให้คุณครูฟังสิคำนามได้แก่คำว่าอะไรบ้างเอ่ย ที่ใช้เรียกชื่อค่ะมีอะไรบ้างลูกมีคำว่าอะไรบ้างช่วยกันตอบสิคำนามในชีวิตประจำวันของเราได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะ
พ่อแม่ครับ
พ่อแม่พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาถ้าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ล่ะคะลูกมีอะไรบ้างลูก สิ่งของเครื่องใช้มีอะไรบ้างเอ่ย
โต๊ะเก้าอี้ครับ
สอดินสอ
ดินค่ะ
ดินสอปากกาสมุด
ค้อนครับ
ค่ะ
หนังสือใช่ไหมคะเลย
ยางลบ
ได้หมดเลยยางลบได้หมดเลยนะคะ
ดินสอ
โอเคอันนี้จะเป็นลักษณะของคำนามใช่ไหมคะโอเคค่ะเด็กๆตอบมาถูกต้องหมดเลยนะคะมีแต่คนเก่งๆเนาะทีนี้เรามาดูกันว่าลักษณะของประเภทที่1นะคะจะเป็นลักษณะของการสร้างคำผสมที่เกิดจากคำนามบวกกับคำนามนะลูกนะเรามาดูกันลักษณะของการสร้างคำนามบวกคำนามเช่นคำที่1คำว่ากระบอกนะคะกระบอกตรงนี้นะคะเป็นลักษณะของคำนามนะลูกนะ น้ำก็เป็นลักษณะของคำนามนะคะเพราะใช้เรียกชื่อทั้งหมดเลยนะคะนี่เห็นไหมคะดังนั้นเราจะเอาคำว่ากระบอกกับน้ำมารวมกันก็จะกลายเป็นคำผสมเกิดใหม่ได้คำว่า กระบอกน้ำเห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคำนามนะทีนี้ก็จะเป็นความหมายใหม่นะคะลูกก็จะเป็นความหมายใหม่เนาะแม่บวกน้ำนะคะแม่ตรงนี้เป็นอะไรคะคำนามน้ำก็เป็นคำนามใช่ไหมคะ ดังนั้นเอาแม่กับน้ำมาบวกกันก็จะได้คำใหม่ว่าแม่น้ำนั่นเองนะคะอันนี้เป็นลักษณะของประเภทที่1ที่เกิดจากคำนามบวกคำนามนะคะทีนี้เราไปดูประเภทที่2กันประเภทที่2นะคะเกิดจากคำกริยาบวกลักษณะของคำนามนะคะลักษณะของคำกริยาบวกกับคำนามนะเช่นคำว่าจับบวกคำว่ามือคำไหนเป็นคำกริยาคะลูก เด็กๆคะคำไหนเป็นคำกริยาจับกับมือ
ดาบครับ
จับค่ะ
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 เป็นคำกริยาคำว่ามือเป็นคำอะไรคะเป็นคำนามดังนั้นจับมือบวกกันกลาย
จับค่ะ คำนาม
ครับ
เป็นคำประสมก็คือคำว่าจับมือนั่นเองนะคะต่อไปเก็บของเก็บเป็นคำอะไรคะ เด็กๆเก็บเป็นคำอะไรลูก เก็บเป็นคำ
กิริยา
กิริยาค่ะ
ยา
กิริยา
คำว่าของเป็นอะไรคะเป็นคำ
คำนาม
คำนาม
นามค่ะ
นาม ของจึงกลายเป็นคำประสมเป็นคำที่เกิดใหม่นะคะจึงกลายเป็นคำว่าเก็บของนั่นเองนะคะอันนี้ประเภทที่2ผ่านไปนะเกิดจากคำกริยาบวกลักษณะของคำนามนะลูกนะต่อไปเรามาดูประเภทที่3กันประเภทที่3ก็คือเกิดจากคำกริยาบวกกับคำวิเศษนะคะเด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าคำกริยาอยู่เนาะคำกริยาคืออะไรนะคะลูก ทราบไหม คำกริยา
คำกริยาคือการกระทำค่ะ
คำกริยาก็คือคำที่ใช้แสดงอาการโอเคแสดงการกระทำของประธานใช่ไหมคะของคนสัตว์สิ่งของได้หมดเลยเก่งมากเลยนะคะเรียกว่าคำกริยาเนาะ ก็จะเป็นลักษณะของการแสดงอากัปกริยาต่างๆเราเรียกว่าคำกริยานะคะส่วนคำวิเศษนะคะก็จะเป็นคำที่ใช้ประกอบหรือขยายคำชนิดอื่นให้มีความสมบูรณ์นะลูกนะก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภทเนาะโอเคเรามาดูนะคะวิ่งบวกเปรี้ยวนะคะคำว่าวิ่งเป็นคำอะไรเอ่ยวิ่งเป็นคำอะไรคะวิ่งเป็น
กิริยา
กิริยา
กริยาครับ
คำกริยาค่ะ
ยา
คำว่าเปรี้ยวเป็นคำอะไรคะ
คำ
คำ
เปรี้ยว
วิเศษคร
วิเศษ
วิเศ
ับ
คำวิเศษ
ษ เปรี้ยวลูกวิเศษบอกอะไรเอ่ย บอกอะไรคะ เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด
บอกรสชาติ
บอก
บอกรสชาติ
บอกรสชาติ
รสชาติ
เองเก่งมากนะคะวิ่งบวกเปรี้ยวเกิดเป็นคำใหม่เป็นคำผสมได้คำว่าวิ่งเปรี้ยว
วิ่งเปรี้ยว
เปรี้ยว
แล้วก็เอาวิ่งกับเปรี้ยวมาบวกกันแค่นี้เองง่ายไหม ง่ายไหมคะง่ายมาก
ห้า
ง่ายค่ะ
โอเคคำต่อไปคำว่านอนบวกค่ำนอนเป็นคำอะไรลูกเด็กๆนอนเป็นคำอะไรคะ
กิริยา
นอนเป็น
กริยา
ยาค่ะ
คำว่าค่ำเป็นอะไรเอ่ยค่ำเป็นคำ
คำวิเศษ
คำวิเศ
วิเศ
ษ
ษ
บอกอะไรคำว่าค่ำเนี่ยเช้าค่ำมืดสว่างเป็นบอกอะไรคะ
บอก
บอก
เวลา
ลาเก่งมากนะคะ
เวลาค่ะ
ดังนั้นคำว่านอนบวกค่ำก็กลายเป็นนอนค่ำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคำวิเศษนะคะ คำใหม่เนาะเป็นคำผสมแล้วนะคะ เอานอนบวกค่ำก็กลายเป็นลักษณะของคำวิเศษกลายเป็นคำใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการสร้างนะคะ ลักษณะของคำในชนิดของคำในภาษาไทย เอามารวมกันเอามาสร้างคำใหม่นะคะ เราเรียกคำเหล่านี้ว่าคำผสมนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้เด็กๆดูนะคะ ก็มีมากมายนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราจะอะไรคะ เราจะวิเคราะห์เกี่ยวกับลักษณะของคำนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอแก้ไขตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวให้เด็กๆได้สังเกตนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของการสร้างคำในแต่ละประเภทในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกันในส่วนนี้นะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวประเภทสุดท้ายนะลูกนะ ขอดูประเภทสุดท้ายก่อนเนาะ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดูในประเภทสุดท้ายก็คือประเภทที่4นะคะ การสร้างคำกริยาบวกคำวิเศษอีกรอบหนึ่งนะคะ เช่นคำว่าคับกับคำว่าแคบนะคะ เห็นไหมคะ คับก็เป็นลักษณะของอาการลักษณะของคำกริยานะคะ กับคำว่าแคบนะคะ เป็นวิเศษที่ใช้บอกลักษณะนั่นเองนะคะก็จะเกิดเป็นลักษณะของคำใหม่ก็คือคำว่าคับแคบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ของการสร้างลักษณะของคำผสมที่เกิดจากการนำคำชนิดต่างๆในภาษาไทยนะลูกนะ เอามาสร้างเป็นลักษณะของคำผสมจะเกิดเป็นคำใหม่นะคะ กิจกรรมในวันนี้คุณครูมีกิจกรรมจะให้เด็กๆทำก็คือให้เด็กๆไปทำใบงานนะคะให้เด็กๆไปทำใบงานเรื่องคำผสมนะลูกนะ โดยให้เด็กๆทำใบงานคำผสมมาทั้งหมดนะคะ สร้างมาทั้งหมด 10 คำด้วยกันนะคะ ทำเหมือนลักษณะของตัวอย่างแต่ละสไลด์ที่คุณครูได้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะกำหนดหัวข้อมาก่อนว่าเราต้องการสร้างคำผสมที่เกิดจากคำชนิดใด เช่น 1 เอาลักษณะของคำนามบวกกับคำนามนะคะ เกิดเป็นคำใหม่เป็นคำผสมคำใหม่ เช่นแม่บวกน้ำใช่ไหมคะ แม่ถ้าเป็นคำนามทั่วไปก็หมายถึงบุพการีที่เป็นผู้ให้กำเนิดใช่ไหมลูก น้ำก็หมายถึงลักษณะของเหลวใช่ไหมคะ ที่ใช้ในการอะไรคะ ดื่มใช้กินเนาะแม่บวกน้ำนะคะ ก็เกิดเป็นคำใหม่ได้คำว่าแม่น้ำหมายถึงสายน้ำที่มีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ และกว้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการสร้างคำผสมนั่นเอง กิจกรรมในวันนี้จะให้หนูทำใบงาน โดยให้เด็กๆไปดูลักษณะของการสร้างคำผสมในแต่ละประเภทนะคะ มาทั้งหมด 10 คำ สลับกันไปสลับกันมานะลูกนะ อาจจะเอาคำนามบวกคำนาม ข้อที่ 1 ข้อ 2 เอาคำนามบวกคำกริยา ข้อ 3 เอาคำกริยาบวกคำวิเศษ คือหมุนเวียนเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ ก็ลองคิดดูนะคะใครคิดไม่ออกก็ไปค้นคว้าศึกษาเพิ่มเติมจากในพจนานุกรม แล้วก็ในหนังสือบทเรียนภาษาไทยพาทีนะคะเล่มสีชมพูนะลูกนะ จะมีคำศัพท์อยู่ท้ายบทเรียน หรือในบทเรียนที่เราเรียน เด็กๆสามารถดึงคำศัพท์ตรงนั้นเอามาสร้างเป็นลักษณะของคำผสม ขอย้ำว่าต้องเป็นคำผสมนะลูกนะ ต้องเป็นคำผสมและเป็นลักษณะของการสร้างคำที่เกิดขึ้นใหม่นะคะ เด็กๆลองดูนะ ลองดูนะคะ เช่นคำว่าดูดีคำว่าดูก็เกิดจากคำกริยานะคะคำว่าดูเป็นคำกริยาคำว่าดีเป็นลักษณะวิเศษก็จะเป็นคำกริยาบวกคำวิเศษนะบวกกันก็จะกลายเป็นคำว่าดูดีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ให้ดูลักษณะของโครงสร้างของคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน หรือดูในลักษณะของบทเรียนนี่แหละค่ะ เด็กๆก็จะได้มองเห็นภาพออกนะคะ ไปค้นคว้าเพิ่มเติมในหนังสือเรียนภาษาไทยพาทีนะลูกนะ หรือในพจนานุกรมก็ได้ค่ะโอเคค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะ หัวข้อเรื่องของคำประสมนะลูกนะคุณครูก็ขอจบบทเรียนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูฝนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค